เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกันเลยกับข้อ 58 ข้อ 58 นะคะ โจทย์ถามว่า ในกระบวนการหายใจระดับเซลล์ ก่อนที่กรดไขมันจะเข้าสู่ citric acid cycle จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นสารใดและเกิดที่ใดค่ะ choice 1 ไพรูเวตที่ไซโตพลาซึม choice 2 อะซิทิลโคเอนไซม์ A ที่ไซโตพลาซึม choice 3 อะซิทิลโคเอนไซม์ A ที่เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรีย choice 4 อัลฟาคีโตกลูตาเรตที่เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรีย และ choice 5 นะคะ ที่อัลฟาคีโตกลูตาเรตที่คริสตี้ของไมโทคอนเดรีย สำหรับข้อนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจระดับเซลล์ใช่ไหม คือปกติเนี่ย เราก็ มักจะเรียนกระบวนการหายใจระดับเซลล์ที่เริ่มต้นจากกลูโคส แต่ข้อนี้เขาถามถึงกรดไขมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่นะคะจะพาไปดูว่าการสลายสารอาหาร สารชีวโมเลกุลประเภทอื่นๆเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างจากการสลายกลูโคสหรือว่าโมโนแซคคาไรด์ยังไงบ้างเนอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาเปรียบเทียบนะคะระหว่างการสลาย กรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเนาะ การสลายโมโนแซคคาไรด์ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของ คาร์โบไฮเดรต แล้วก็จะมาดูการสลาย หน่วยย่อยของไขมันนะคะซึ่งก็มี2ประเภทก็คือกลีเซอรอล แล้วก็กรดไขมันหรือว่า fatty acid สำหรับ โมโนแซคคาไรด์นะคะก็คือ มาดูที่โมโนแซคคาไรด์ก่อนซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะเรียน การหายใจระดับเซลล์ที่เริ่มต้นจากโมโนแซคคาไรด์หรือว่ากลูโคสใช่ไหม สำหรับ โมโนแซคคาไรด์นะคะกระบวนการแรกที่มันจะเข้าไปเนี่ยก็คือ เป็นกระบวนการไกลโคไลซิสนั่นเอง กระบวนการไกลโคไลซิสนะคะจะเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนจากกลูโคสให้กลายเป็นไพรูเวตนั่นเองโดยกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นที่ไซโตซอล หรือว่าของเหลวในไซโตพลาซึมนั่นเอง หลังจากนั้น ก็เข้าสู่กระบวนการถัดไปค่ะที่จะเป็นกระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A ซึ่งกระบวนการนี้นะคะก็จะเกิดขึ้น ที่เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรีย พอสิ้นสุดกระบวนการที่ 2 ก็เข้าสู่กระบวนการถัดไปเลย ก็คือวัฏจักรเครบ หรือว่า Krebs cycle นะคะ สำหรับ Krebs cycle เนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรียเช่นเดียวกัน และสุดท้ายค่ะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายของการหายใจระดับเซลล์ ก็คือ Electron Transport Chain นั่นเอง ซึ่ง Electron Transport Chain นะคะก็ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริเวณ Inner Membrane หรือว่าเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนในการสลายสารอาหารประเภทโมโนแซคคาไรด์ อย่างเช่นกลูโคสที่เราคุ้นเคยกันดีเนาะ แต่ทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วถ้าเป็นการสลายสารอาหารประเภทอื่นๆล่ะ มันจะมีขั้นตอนแตกต่างจากโมโนแซคคาไรด์ยังไงนะคะ มาดูที่กรดอะมิโนกันก่อน สำหรับกรดอะมิโนนะคะ มันจะต้องเกิดกระบวนการ deamination หรือว่า เกิดการตัดหมู่อะมิโนออกไปก่อนค่ะ พอเกิดการตัดหมู่อะมิโนออกไปนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นยูเรีย หรือว่ากรดยูริกออกมา แล้วพอตัดหมู่อะมิโนออกไปแล้วเนี่ย ส่วนที่เหลือนะคะ มันก็จะสามารถเข้าสู่ กระบวนการไกลโคไลซิสก็ได้ หรือว่าเข้าที่อะซิทิลโคเอนไซม์ A ก็ได้ หรือ เข้าไปยัง Krebs cycle เลยก็ได้ โดยการที่มันจะเข้าไปที่ขั้นตอนไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นกรดอะมิโนชนิดไหนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการสลายสารอาหารประเภทกรดอะมิโนนะคะ ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างที่เป็นการสลายสารอาหารประเภทไขมัน ซึ่งก็จะมีหน่วยย่อย2ชนิดหนึ่งก็คือกลีเซอรอลและ fatty acid เรามาดูในส่วนของกลีเซอรอลกันก่อน สำหรับกลีเซอรอลนะคะ มันจะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็น PGAL หรือว่าฟอสโฟกลีเซอรอลดีไฮด์แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการไกลโคไลซิสนั่นเอง พอเข้าสู่ไกลโคไลซิสแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไปก็คืออะซิทิลโคเอนไซม์ A Krebs cycle แล้วก็ Electron Transport Chain ตามลำดับค่ะ แล้วถ้าเป็น fatty acid ล่ะ ถ้าเป็น fatty acid นะคะ มันจะต้องผ่านกระบวนการ beta oxidation ก่อน โดยกระบวนการเบต้าออกซิเดชันนะคะ จะเกิดขึ้นที่บริเวณ ไมโตคอนเดรีย หรือเพอรอกซิโซมค่ะ พอผ่านกระบวนการเบต้าออกซิเดชันแล้วเนี่ย มันถึงจะเข้าสู่ ขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A แล้วก็ต่อไปยังวัฏจักรเครบและเข้าสู่ electron transport chain เป็นลำดับสุดท้ายนั่นเอง อันนี้นะคะก็ เป็นขั้นตอนในการสลายสารอาหาร ที่ต่างชนิดกันเนอะก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการหายใจระดับเซลล์เล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักการสลายสารอาหารแต่ละชนิดไปแล้วเนอะ เราก็ถึงเวลาที่จะย้อนกลับไปดูโจทย์กันนะคะ ในโจทย์เนี่ย เขาถามถึงกรดไขมันใช่ไหมว่าถ้ากรดไขมันเนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสารใดก่อนเข้าสู่ citric acid cycle หรือว่า Krebs cycle นะคะ กรดไขมัน จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A ก่อนที่จะเข้า Krebs cycle หรือว่า citric acid cycle เพราะฉะนั้นคำตอบแรกของเรานะคะก็คืออะซิทิลโคเอนไซม์ A นั่นเอง ก็มีอยู่2 choice เนอะคือ choice 2กับ choice 3แล้วเขาก็ถามมีคำถามหนึ่งว่าแล้วกระบวนการนี้เนี่ยเกิดที่ใดใช่ไหมคะ ก็คือกระบวนการที่จะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ยจะต้องเกิดที่เมทริกซ์ของไมโทคอนเดรียเนอะ มันก็เลยตรงกับ choice ข้อ 3 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อ 58 นะคะ ก็เลยตอบ choice ข้อ 3 สำหรับข้อนี้นะคะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการหายใจระดับเซลล์ ของสารชีวโมเลกุลที่ต่างชนิดกันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง